ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ ช่วงเที่ยงวันนี้นะคะ เรา ก็ได้ขึ้นไม้กันนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่3นะคะ ที่เรามารื้อบ้านกันนะคะ ที่จังหวัดตากนะคะ วันนี้เราขึ้นไม้กันนะคะ นี่นะคะไม้ ก็เราก็ได้รื้อเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสานะคะ ก็จะเหลือขึ้นไม้นะคะ ท่านใดนะคะ อยากจะขายบ้านไม้เรือนเก่านะคะ สามารถโทรติดต่อเราได้นะคะ เบอร์โทรเราอยู่ด้านล่างนะคะ ไม่ก็ทักมาที่ช่อง YouTube ของเราได้นะคะ ช่องหนึ่งพารวยรับซื้อบ้านไม้เก่านะคะ นี่ก็จะเป็นฝาไม้สักนะคะ เรามารื้อกันที่จังหวัดตากค่ะ ก็เป็น ไม้สักล้วนๆนะคะ หลังนี้ ค่ะหลายคนนะคะ โทรถามเข้ามานะคะ ว่าเรา ซื้อจังหวัดอะไรบ้างนะคะ คือต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่า ช่องของเรานะคะ อยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ช่องหนึ่งพารวยนะคะ เราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรก็คือเราจะ วิ่งรับซื้อนะคะ บ้านไม้เรือนเก่า บริเวณจังหวัดใกล้เคียงของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็จะมี จังหวัดนครสวรรค์ พิจิตร ตากนะคะ พิษณุโลก อุทัยนะคะ แล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะเรามารื้อกันที่จังหวัดตาก วันนี้เราขึ้นกัน2คันนะคะ วันนี้รถมา2คัน ค่ะถ้าสนใจยังไงนะคะ ติดต่อช่องเรามาได้นะคะ หรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์เรานะคะ อันนี้สาวสุดสวยนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปนะคะ เพียงสั้นๆ เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องหนึ่งพารวยนะคะ รับซื้อบ้านไม้เก่านะคะ ก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ